คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมสำหรับรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่แพ้ การันตีโดยผมณัฐผี ฟังรายการสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ พี่ออโต้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่ออโต้
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพี่นัท
นะฮะเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าโทรศัพท์มีเจ้าของ
ใช่ครับพี่นัท
เป็นยังไงครับเชิญครับ
พอดีผมมีน้องชายคนหนึ่งที่ผมรู้จักฮะ มันรู้จักว่าผมเนี่ยไปเล่าในรายการต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
มันบอกว่าพี่ผมก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ ผมขอสมมุติว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยชื่อว่าออฟแล้วกัน ออฟเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือฮะที่ ทั้งซ่อมด้วยแล้วก็ขายด้วยครับ
ครับ
พี่นัท ร้านโทรศัพท์ของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณติด แถวจังหวัดที่ติดจังหวัดชายแดนนะฮะ ก็จะมีคนงานที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านมาทำงานเยอะที่สุดนะฮะในจังหวัดนั้น วันหนึ่งฮะประมาณสัก4 โมงเย็นน่ะ มีคนเอาโทรศัพท์มือถือฮะพี่นัทมาซ่อม
ครับ
ในลักษณะเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันหน้าจอแจกไอ้หน้า
หน้าจอ
จอแตก ใช่ฮะ หน้าจอแตกแล้วก็ มาให้เปลี่ยนหน้าจอแล้วก็เปิดเครื่องให้หน่อย อันนี้ก็เป็นกะว่าจะเอาให้คนอื่นใช้
ครับ
ก็มาสอบถามราคาการซ่อมแล้วก็วันเวลาที่จะได้รับเครื่องเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นน่ะพี่เขาก็น้องผมก็ประเมินราคาฮะ ก็ประมาณสัก2,000กว่าบาทอะประมาณสัก4 วันเพราะต้องสั่งอะไรจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาซ่อมเนี่ยครับผม ก็นัดแนะกันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยอีก4 วันค่อยมารับนะ เขาก็เลยเอาโทรศัพท์เนี้ยมาแยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะรออะไหล่เพื่อประกอบเข้าอะครับพี่นัท
ครับ
พอน้องเขาปิดร้านประมาณสัก4 ทุ่มอะ มันก็มีเรื่องแปลกๆก็คือว่า น้องออฟเนี่ย เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่หน้าร้าน
อ้อ
หน้าร้านของน้องออฟเนี่ยจะเป็นเหมือนตึกแถวฮะที่มันติดเรียงเรียงเรียงกันนะครับ
ครับ
เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาตรงหน้าร้าน พอเดินลงมามาชะโงกดูตรงปล่องอ่ะ เขาก็ไม่เห็นใคร พอไปดูกล้องวงจรปิดก็ไม่เจอ ก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็เดินขึ้นไปข้างบนน่ะ
ครับ
แต่พอเดินขึ้นชั้นสองนะฮะ มันมีระเบียงใช่ไหมฮะก็เหมือนชะโงกหน้าไปดูเขาเห็นเหมือนมีเงาคนเดินไปเดินมาตรงหน้าร้าน ตอนนั้นก็คิดในใจว่าใครวะ
อืม
หรือเป็นหมาหรือว่าเป็นคน คนจรแถวนั้นน่ะเดินผ่าน
อืม
แกไม่ได้คิดอะไรแกก็มานอน พอตื่นเช้ามาฮะในวันที่2เนี่ย แกก็เปิดร้านตามปกติเนี่ยฮะ ช่วงเที่ยงแกหิวข้าวแกก็เดินไปกินข้าวร้านข้างๆที่สนิทกัน
ครับ
แกคนเจ้าของร้านกับข้าวก็ทวงว่า เออเมื่อคืนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเจอคนในลักษณะประมาณใส่เสื้อลายสก๊อต
อ้อ
หัวฟูๆเหมือนคนงานไอ้ไอ้ต่างด้าวฮะหรือคนงานต่างไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับพี่นัท
อืม อืม
มายืนอยู่ตรงหน้าร้านประมาณตี 1ตี 2
ครับ
ด้วยความที่ร้านอาหารเนี่ยเขาเปิดเพื่อที่จะไปซื้อของช่วงประมาณตี 2เนี่ย ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันน่ะร้าน ใกล้เคียงกันน่ะก็เลยเหมือนเดินไปถาม เฮ้ยเอ็งมาทำอะไร ผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ามาแล้วก็พูดเหมือนพูดไทยไม่ค่อยชัดฮะบอกว่า มาหาเจ้าของร้าน จะมาเอาโทรศัพท์คืน
อืม
โทรศัพท์กูที่เขาเอามาซ่อมน่ะไม่ให้ซ่อมนะ กูไม่ยอมให้ซ่อม
อ้อ
ตอนนั้นน่ะเจ้าของร้านกับข้าวเนี่ยก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่มากลางวันมากลางคืนทำไมเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
อ้อ
เขาก็บอกฉันไม่ใช่โจรกูเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือ บอกมันด้วยกูไม่ให้ซ่อม เพราะกลางวันกูอะเดินมาแล้วแต่มันไม่เห็นกู
อืม
ฮะ ก็พูดอย่างนี้มันแปลกมากพี่นัท ตอนนั้นน่ะ ตัวน้องออฟเนี่ยก็เลยไปเหมือนดูกล้องวงจรปิดย้อนไปประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆปรากฏว่ากล้องวงจรตัวเองเนี่ยช่วงประมาณ
ครับ
เที่ยงคืนถึงประมาณตี 2เนี่ยมันเสียมันค้างฮะมันไม่มีภาพที่บันทึก ตอนนั้นก็อะไรวะมันคืออะไรวะ
อ้อ
ก็เลยแบบว่า เออพี่เนี่ยกล้องผมเสียก็เลยเหมือนไปรีฮะเพื่อที่จะดูว่าคืนนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนเดิมฮะ พอคืนที่2น้องออฟบอกว่าเหมือนเดิมมันเหมือนมีคนมายืนดูตรงหน้าร้านเดินไปเดินมาเนี่ยฮะ พอไปส่องดูมันก็ไม่เจอว่าเป็นใครฮะ มันก็เริ่มตังหงิดใจว่าอะไรวะมันคืออะไรวะเนี่ย
ครับ
ตัวเองก็ไปนอนแล้วก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมพี่นัท พี่เจ้าของร้านกับข้าวเนี่ยเหมือนเดิม ก็มาพูดเนี่ยฮะพูดซ้ำเหมือนเดิมอ่ะในคืนที่2ว่าเออเมื่อคืนเนี้ยไอ้คนนั้นมาอีกแล้วนะ ในลักษณะหัวฟูๆใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงกางเกงยีน
อื ม
มันคล้ายๆคนขี้เมาอ่ะเหมือนคน เออ เหมือนคนเป็นทำงานก่อสร้าง
อืม
แล้วก็เหมือนเดิม ก็ถามเหมือนเดิมว่ามาทำอะไรมาขโมยของเปล่าเนี่ย แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เนี่ยตอนกลางวันน่ะมาหาเขาแล้วเขาไม่เจอเขาไม่เห็นผม
ครับ
ฝากบอกเขาหน่อยว่าไม่ให้ซ่อมโทรศัพท์เครื่องเนี้ยเครื่องที่หน้าจอแตกที่มีคนเอามาซ่อมอ่ะไม่ให้ซ่อม
อ้อ อ้อ
ตอนนั้นแกไม่ได้คิดอะไร ด้วยความที่แกคิดว่ามันเป็นโจรแกก็เลยเหมือนยืนคุมคุยเนี่ยฮะไม่ให้คนคนนี้เข้าไปในร้าน
ครับ
สักพักเหมือนว่าฝากบอกมันด้วยนะ ว่าโทรศัพท์กูอะไม่ให้ซ่อมแล้วก็เดินหายไปฮะพี่นัท
อืม
ในคืนที่สองในวันที่สองเนี่ยตัวน้องออฟก็คิดในใจว่าเฮ้ยกูเจออะไรวะพอไปดูกล้องวงจรปิดเหมือนเดิมกล้องเสีย
ครับ
ก็เลยถามตัวเองว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันแปลกๆว่ะ จนมาคืนที่สามฮะคืนที่สามคือคืนที่น้องออฟบอกว่า มันเป็นคืนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมากพี่โต โดยที่ วันนั้นน่ะ เขาทำงานอยู่ข้างบนน่ะจนเที่ยงคืน
อ้อ
อยู่ดีๆพี่นัทฮะโทรศัพท์มือถือที่มันซ่อมอ่ะ ปกติเขาจะแยกแบตเตอรี่นู่นนี่นั่นหน้าจอออกอยู่แล้วใช่ไหมพี่นัท
ครับ
ปกติเนี่ยมันจะไม่มีถ้ามีโทรศัพท์เข้าเสียงแล้วเข้ามันจะไม่ดัง
อ้อ
แต่อยู่ดีวันนั้นน่ะโทรศัพท์มันดังเหมือนมันนาฬิกาปลุกฮะตึ๊ดๆๆๆขึ้นมา ตอนนั้นออฟแปลกใจก็เลยเดินลงไปข้างล่างก็ยังงงว่าเสียงมันมาจากไหน
ครับ
แล้วมันดังมาจากโทรศัพท์ เครื่องนั้นฮะเครื่องที่มีปัญหาเนี่ยฮะ
อืม
อยู่ดีมันดังเหมือนแจ้งเตือนอะไรสักอย่างอะ ตอนนั้นแกก็เฮ้ยแกเกาหัวเลยเพราะว่าตั้งแต่ซ่อมโทรศัพท์มาแกไม่เคยเจอ เพราะถ้าถอดแบตเฉยๆถ้าถอดแบตแล้วอะโทรศัพท์มันดังไม่ได้มันไม่ได้เปิดเครื่อง
ก็ใช่อะครับเออ
ฮะพี่นัทใช่แต่ตอนนั้นอะพอจะเดินไปถึงโต๊ะที่แกวางโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้อะอยู่ดีมันก็ดับ แกก็เฮ้ยมันแปลกแล้วโทรศัพท์นี้มันแปลกมาก
เออ
แกก็เลยเหมือนอธิษฐานว่าอ่ะ ถ้าอยากมาสื่ออะไรอ่ะเข้ามาในฝัน มาบอก
ครับ
จะทำให้
อืม
แล้วแกก็เดินขึ้นไปในห้องแล้วแกเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เมียแกฟัง ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะ คนข้างร้านอ่ะคนร้านกับข้าวอ่ะพี่ข้างร้านอ่ะแกมาบอกทุกวันเลยมันมีคนแปลกๆมายืนดู อือฮึ แล้วด้วยความที่เมียของพี่เขาอ่ะของน้องอ๊อฟเนี่ยฮะ เขาจะมีเซนส์อ่อนๆฮะพี่นัท
อืม
เขาบอกว่าพี่หนูรู้สึกกลัวโทรศัพท์เครื่องนี้มากอ่ะหนูรู้สึกว่ามันแปลกๆอือฮึ
ครับ
ไม่อยากให้พี่ซ่อมเครื่องนี้เลย ตอนนั้นด้วยความที่ พี่นัทฮะคือเหมือนว่านัดแนะกันเรียบร้อยอะโทรศัพท์มือถืออะเราจะซ่อมอะ
อ้อ
คือซ่อมเสร็จเราได้เงิน2,000เลยนะกับค่าอารมณ์อะไหล่เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็แกก็นั่งคิดในใจก็อ่ะแกก็เลยเหมือน ไปเอาธูปดอกหนึ่งมาปัก และอธิษฐาน บอกว่าอ่ะ ถ้าจะมาสื่ออะไรมาเข้าฝัน มาบอกกล่าว
อืม
เดี๋ยวจะทำให้ ในคืนนั้น น้องอ๊อฟก็ฝันเลยฮะ ในความฝันเหมือนฝันในร้านตัวเองนั่นแหละกำลังนั่งซ่อมโทรศัพท์มือถืออยู่
ครับ
มันมีผู้ชายลักษณะคือเป็นคนหัวฟูๆหัวกระเซิงฮะใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดง กางเกงยีน
อืม
เดินเข้ามา แล้วก็มาอยู่ที่หน้าร้าน แล้วก็บอกน้องออฟว่าโทรศัพท์กูเครื่องเนี้ยกูไม่ให้ซ่อม
อืม
แต่น้องออฟเป็นคนที่ไม่กลัว อะไรเลยในจักรวาลนี้ฮะพี่นัท
ครับ
ในความฝันก็เลยพูดไปว่าเฮ้ย เขาจ้างผมซ่อมแล้วผมต้องซ่อม
อ้อ
คุณเป็นใครทำไมไม่ให้ผมซ่อม เหมือนคนคนนั้นฮะที่มาหาเนี่ยก็พูดประมาณว่าเครื่องเนี้ยเป็นเครื่องกู ไอ้พวกนั้นมันฆ่ากูแล้วมันเอาเครื่องมาเพื่อจะหาข้อมูล
ครับ
ตอนนั้นออฟก็คิดในใจว่าข้อมูลอะไรมันเป็นเรื่องของเอ็งมันไม่ใช่เรื่องของกู กูจะซ่อมเพราะเขาจ้างกูซ่อมแล้ว
อ้อๆ
เหมือนเถียงกับผีอ่ะพี่นัท
ครับ
คือแกบอกว่ายังไงก็จะซ่อมอ่ะ จนผีประมาณว่าขอร้องล่ะอย่าซ่อมได้ไหมเพราะถ้าเหมือนข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมันออกมามันจะกระทบกับลูกกับเมียของเขา อยู่ในประเทศอยู่ในประเทศ
อืม
ตอนนั้นออฟก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ เออ แล้วจะให้ฉันทำยังไงโทษนะครับ
ครับ
จะให้ฉันทำยังไงเขา เหมือนพี่คนเนี้ยแกก็พูดขึ้นมาว่าเขาค่าซ่อมโทรศัพท์เท่าไหร่ อ่าฮะออฟก็บอกว่าค่าซ่อมน่ะ2,000 บาท โอเคได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลขออกฉันให้เลขตัวนี้นะไปซื้อ ถ้าถูกแล้วอ่ะ อย่าซ่อมเครื่องนี้นะขอร้อง
เออเออ
ฮะ ก็ตอนนั้นสมมตินะฮะมันงวดนั้นน่าจะเป็น43สมมตินะพี่นัท43ให้เลข43มาให้ไปซื้อ
ครับ
แต่ออฟก็ยังพูดว่าแต่ถ้าไม่ถูกเนี่ยกูซ่อมนะ
อืม
ก็คุยกับไอ้ ผู้ชายคนนั้นนะฮะ
อืมๆ
ก็โอเคก็คุยกันเรียบร้อยแล้วก็ตัวเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาฮะ ก็เล่าความฝันให้แฟนฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ มันมีการฆาตกรรมกันมาแล้วเอาโทรศัพท์ออกมาเพื่อจะซ่อมเพื่อจะดูข้อมูล
ครับ
แฟนก็บอกพี่มันอันตรายนะเนี่ยพี่อย่าซ่อมเลยแต่ด้วยความหัวรั้น เนี่ยเขาบอกเลขนี้มาไปซื้อเลขนี้ให้พี่หน่อย43ถ้าเลขถูกแต่ไม่ซ่อม
อา
อย่างนี้ แล้วแกก็ตื่นมาแล้วด้วยความที่ใช้แฟนไปซื้อของฮะแล้วแฟนก็กลับมาแล้วก็มาบอกว่า เออพี่เมื่อคืนเนี่ยเจ้าของร้านอ่ะ กับข้าวบอกว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันมาอีกแล้วนะ แต่คราวนี้เขาพูดถึงลักษณะฮะว่าเป็นคนหัวฟูๆใส่เสื้อเนี่ยเหมือนอยู่ในฝันเลยพี่นัท
อืม ครับ
อ่ะฮะพอแกได้ยินอย่างนั้นปุ๊บแกเลยเดิน ลงมาแล้วมาคุยกับพี่เจ้าของร้านกับข้าว คุยกันแบบเปิดอกฮะแบบเป็นพี่เจอยังไง ในคืนที่3เนี่ยที่จำได้ไหมฮะมันมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา
อาจำได้
เออ ก็พอดีเจ้าของร้านแกเห็นไอ้คนเนี้ยมันมายืนอยู่ตรงหน้าร้าน ก็เลยถามว่าเอ้ยเอ็งมาอีกแล้วเหรอ มึงระวังนะมึงมาด้อมๆมองๆเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของร้านก็ยิงเอาหรอก จะมาขโมยของใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าวันเนี้ยเข้าได้แล้ว เจ้าของร้านอนุญาตแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วถ้าคุยกันรู้เรื่องอะจะไปแล้ว
อ้อ
ฮะเขาก็พูดอย่างนี้ฮะ แล้วพอแกหันหน้าไปมอง อะไรสักอย่างแล้วหันกลับมาดูผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้หายพี่นัท
ครับ
ก็เหมือนว่าไปเข้าไปในร้านแล้วไปเข้าฝันพี่คนนี้ฮะ ก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังจนเจ้าของร้านบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่กูเจอมา2 คืน3 คืนเนี่ยคือผีเหรอวะ
โอ้
ตอนนั้นก็ ต่างคนก็ต่างงงฮะเพราะว่ามัน คือมีแต่พี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านอาหารน่ะที่เห็น แต่พี่เจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือแค่ฝัน แต่ก็มาลุ้นกันว่าประมาณ 4 โมงเย็นเนี่ย เลขมันจะออกหรือเปล่า
อืม
นัทเชื่อไหมฮะ เลขออก43จริงๆถูกได้เงินมา
โอ้
2,000 ด้วยความที่เป็นคำมั่นสัญญาของลูกผู้ชายฮะ
โอ้
แกเลยไม่ซ่อม แกก็เลยตั้งใจเลยว่าไอ้เจ้าของที่จะมาเอาก็จะเหมือนจะถามว่าเอาโทรศัพท์มาจากไหน พอประมาณ 6 โมงเย็น เหมือนคนที่เอาโทรศัพท์มาซ่อมครั้งแรกฮะ
ครับ
ก็มาตามสัญญาฮะก็มาถามว่าพี่โทรศัพท์ซ่อมเสร็จหรือยัง ตอนนั้นนะด้วยความที่ออฟอ่ะก็เลยพูดไปว่า น้องฮะโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีปัญหา พี่ไม่มีรหัสไอ้กดหน้าจอพี่เข้าไปไม่ได้
อืม อืม
ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ยังไงพี่ก็แค่ล้างเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ไม่ได้หรอ ตอนนั้นด้วยความที่อ่ะน้องเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า ถ้าน้องมีเป็นเจ้าของจริงน้องบอกรหัส กดล็อกให้พี่หน่อย
เออเออเออ
ตอนนั้นน่ะเหมือนผู้ชายคนนี้ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ่ะบอกว่า มันเครื่องผมจริงๆมันเครื่องผมจริงๆมันพูดอย่างเงี้ยฮะ แต่ ออฟก็เลยพูดประมาณว่า เครื่องเนี้ยไม่ใช่ของแกเครื่องนี้มันเป็นผู้ชายลักษณะอย่างนี้ใส่เสื้ออย่างนี้ลักษณะผมฟู่ๆแบบนี้
อืมอืม
พอพูดเสร็จพี่นัทคนนั้นตกใจอ่ะ
ครับ
ตกใจแล้วก็เหมือนคนที่พูดกับตัวเองอ่ะแต่พูดออกเสียงอ่ะพี่นัท ประมาณแบบว่าเฮ้ยมันตายไปแล้วมัน เขาจะรู้ได้ยังไงวะอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ ครับ
เหมือนเขาพูดอย่างเงี้ย แล้วออฟได้ยินอย่างนั้นก็แกเหมือนเอามือฟาดโต๊ะเลยฮะแล้วก็บอกว่าเอ็งทำอะไรไม่ดีมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วตัว ไอ้คนนี้ก็บอกอ้ำอ้ำอึ้งบอกว่ามันเป็นของเจ้านายผมฝากมา เดี๋ยวผมให้เจ้านายมาคุย
อ้อ
ก็เลยบอกว่า ถ้ามันมีคดีอะไรระวังนะฉันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะเหมือนขู่ไปนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นไอ้คนเนี่ยที่มาเอาโทรศัพท์มาซ่อมเนี่ยกำลังจะไปแล้วแต่เอาก็บอกว่าเดี๋ยว ค่าเสียเวลา 2,000 ต้องจ่าย พี่นัท
อืม
เนี่ยฉันสั่งอะไรมาแล้ว2,000คุณต้องจ่าย ตอนนั้นด้วยความที่เหมือนว่าเขากลัวฮะเขาก็เลยจ่ายไป2,000
ครับ
พอจ่ายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะโอเค ทำตามสัญญาไม่ซ่อมแล้ว เขาคืนเนี้ยคืนที่4เนี่ย พอทำตามสัญญาเสร็จแล้ว ฝันอีกฮะพี่นัท
อืม
ฝันว่าผู้ชายคนนั้นน่ะที่ใส่เสื้อลายสก๊อตมาหามาขอบคุณ
ครับ
แต่ด้วยความที่ออฟ คิดในใจว่าอยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อ้อ
ขอดูได้ไหมเหมือนคุยกับผีเนี่ย ผีก็ ที่เข้าฝันเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ ถ้ามึงเปิดเครื่องนะกูเอาเมียมึงไปอยู่ด้วย
อุ๊ย
ก็พูดอย่างนี้ฮะ
อ้อ
ขอร้องอย่าเปิดไม่อยากทำกรรมมากกว่านี้ ก็เลยถามว่าแล้วจะทำยังไงกับเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ย มึงลบข้อมูลไปให้หมดเลย แล้วมึงก็เอาไปขาย แล้วขายได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ทำบุญให้ฉันด้วย ครับผม เสร็จเรียบร้อยฮะก็ตื่นขึ้นมาฮะก็เอาโทรศัพท์มาซ่อมแล้วก็ล้างข้อมูลทุกอย่างครับพี่นัท
อืม
แล้วก็ เอาไปตั้งขายแล้วก็ขายได้ประมาณสัก 4,000 กว่าบาท
ครับ
สรุปแล้วออฟได้ทั้งขึ้นทั้งล่องฮะ
อ้อ
เกือบ 7,000 แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญให้กับวิญญาณดวงนี้ฮะ แล้วก็นับจากวันนั้นเป็นต้นมาฮะก็ไม่เคยฝันถึงผู้ชายคนนี้อีกเลย เรื่องของออฟก็จะมีประมาณนี้ครับพี่นัท
โอ้ เหมือนใครก็ไม่รู้ว่าเอาโทรศัพท์มาซ่อม
ใช่ฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าคุณออฟเนี่ยไม่คิดว่าคนที่คุยด้วยคือผี
ใช่
แต่พอมารู้ตอนหลังเนี่ยว่าคนเนี้ยที่มาเข้าฝันเราหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือผีแต่ก็ สัญญากันไว้ว่าคือถ้าฉันไม่ซ่อมเนี่ย
อ่า
ฉันต้องถูกหวยนะโอเค
อาใช่ครับใช่
ถ้าถูกหวยฉันไม่ซ่อมแล้วถูกหวยจริงก็เลยไม่ซ่อม
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ยในความฝันก็บอกว่าให้เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ขายทีเนี้ย
ใช่
แล้วคนที่เอามาซ่อมอ่ะเขาไม่มาทวงเหรอครับหรือว่ายังไง
เขาไม่ทวงเลยครับพี่นัทคือด้วยความที่ออฟเนี่ยขู่ว่าเฮ้ยกูรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่กูรู้จักผู้มีอิทธิพลนะอะไรประมาณเนี้ย
ไปเลย อ๋อ
เขาก็เลยแบบว่าเขากลัวจ่ายเงิน2,000ค่าซ่อมอะให้แล้วเขาก็ประมาณโวยวายแล้วก็เขาก็หายไปเลย
จะได้จบๆไป
แล้วก็หายไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยครับผม
อืมแต่ตอนนี้คำถามก็คือแล้วไอ้ในโทรศัพท์เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็คือผมคุยกับน้องครับน้องออฟเนี่ย
อืม อืม
คือต้องพูดก่อนครับว่าตามตะเข็บชายแดนน่ะมันจะมีประมาณแบบพวกลักลอบ เอาไอ้พวกสิ่งเสพติดเข้ามาอะพี่นัท เขาอาจจะเป็นขบวนการของหนึ่งในแก๊งนี้ก็ได้แล้วผิดใจกันครับ แล้วคนนี้โด
อ๋อ
นเหมือนว่าตัดตอน แต่มันเหมือนว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเนี้ยเขาก็เลยเอามาเพื่อที่จะมาเปิดดูจะมาดูเค้นดูรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างงี้ก็ได้อันนี้ผมคิดนะกับออฟ
อ้อ อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนว่าถ้าเขาเปิดข้อมูลได้อะมันจะมีผลถึงครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็ได้ ก็เลยบอกว่า
โอ้
มาหาออฟว่าช่วยลบให้หน่อยเพราะตัวเองกลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับครอบครัวประมาณนี้ครับพี่
อืม ครับ จริงๆเหมือน พี่ออโต้เนี่ยคิดเหมือนพี่เอิร์ธ1412เลย
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้นอกจากผีแล้วเนี่ยความปลอดภัยของพี่ออฟเจ้าของร้านก็สำคัญมากนะครับคนเอามาให้ซ่อมน่ากลัวมากๆอาจเป็นกลุ่มคนเทาๆก็ได้ครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เลยอยากได้ข้อมูลในเครื่อง
ใช่ อ๋อแต่ผมต้องพูดก่อนว่าน้องออฟเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ
เพราะเขาพูดให้เหตุผลผมประมาณว่า พี่ ตรงเนี้ยมันเถื่อน เราต้องแบบมีเส้นสายหน่อย
อ
ครับเขาก็เลยไม่ค่อยกลัวแล้ววันนั้นน่ะที่เขาตบโต๊ะนะครับเขาเอาปืนมาขู่เลยนะครับพี่นัท
ืม โอ้โฮเหรอ
มาวางไว้เลยอะจริง มันก็เลยทำให้คนนั้นน่ะเขากลัวแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะ
อ้ออ้อ
เออผมโทษทีผมลืมพูดว่าเขาเอาปืนมาตบไว้ในโต๊ะอะ
อ้อเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
ครับพี่นัท
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับพี่นัทผมต้องขอโทษด้วยอาจจะเล่าติดๆขัดๆวันนี้
ไม่ โอ๊ยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเล่าโอเคครับเข้าใจรู้เรื่องเลยครับ
ครับ
นะครับ
ครับพี่นัท
แต่ว่าก็ โอ้โฮ เราก็ไม่รู้เนาะแต่อันนี้คือแค่เรามาสันนิษฐานกันนะ
ใช่ใช่ครับพี่นัท
สันนิษฐานว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วทำไมโทรศัพท์ต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ้อๆนะครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าคนที่เอามาซ่อมแล้วเขาเกิดว่าจะเอามาคืนเขาต้องกลับมาแล้วอะพี่นัทนะตามความคิดผมถ้าเขาไม่มีความผิดเขาคงกลัวความผิดสักอย่างเลยไม่มาเอา
อืม
ในความคิด
ก็จริงนะก็จริงนะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
คือแต่ ถ้าสมมุติว่าเป็นของเราเองหรือเป็นของญาติอะไรเงี้ยถ้าเจอแบบเนี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยเอานำหลักฐานมายืนยันนะว่านี่ของฉันนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
หรือ ถ้าเจอแบบเนี้ยก็ไปแจ้งตำรวจอะแล้วก็บอกว่าเนี่ยครับเนี่ยร้านนี้เขาไม่ยอมคืนผมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็ว่ากันไปแต่เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่า
ใช่
โอเคถ้าคุณบอกว่าคุณมีเส้นสาย คุณรู้จักกับตำรวจอะ ก็เหมือนขู่ไปแล้วเขาก็กลัวก็ไม่เอามานั่นแสดงว่า
ใช่ ใช่
คนที่กลัวตำรวจอะมีไม่กี่อย่าง
ใช่พี่นัทแต่เหมือนออฟพูดไปว่าลักษณะของเจ้าของจริงๆอะมันเป็นแบบนี้ใส่เสื้อลายสก๊อตเขาตกใจเลยครับเขาหน้าถอดสีเลยอะเหมือนเขารู้อะไรบางอย่าง
ถูกไหม อืม อืม อืม
ครับพี่นัท
โอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะโทรศัพท์มีเจ้าของ
ใช่ครับพี่นัท
นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ก่อนจะวางสายเอามีฝากอะไรไหมครับ
อุ๊ยผมก็เหมือนเดิมครับพี่นัทช่วงเวลาเนี้ยพี่นัททานข้าวหรือยังอะ
โอ้โฮ
<chuckles>
ก็นิดนึงฮะเมื่อช่วงเย็น
อ๋ออ๋อโอเคผมก็ขอฝากนะครับคือแซ่บอีหลีเชียงระเบอ
ครับ
เป็นกุนเชียงที่ไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีแป้ง
อืม
แล้วก็น้ำตาลน้อยมากครับ มีทั้งรสแซลมอนรสปลาสลิด
อืม
อกไก่ครับคนที่กำลังควบคุมอาหารเนี่ยกินอกไก่เนี่ยไปด้วยมันช่วยลีนได้มากเลยครับผมพี่นัท
ครับ อื ม
แล้วก็สามารถสั่งได้ในเพจแซ่บอีหลีเชียงระเบอได้ครับผม
ครับ
ตอนนี้พี่นัทนะฮะทำเวฟ
อ้อ
กุนเชียงร้อนๆกินกับข้าวเหนียวตอนเนี้ยนั่งไลฟ์ไปด้วยโอ้โฮฟินมากครับ
ทอดกุนเชียงอร่อยๆข้าวสวยร้อนๆพอกินข้าวเสร็จปุ๊บนี่ฮะฝากไว้ด้วยฮะกับ D24 D24 Coffee นี่
ครับ ใช่ ครับ เออครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าพี่ออโต้กินกาแฟเปล่า
กินกาแฟบ้างครับพี่นัท
อันนี้กาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะ
อ๋อครับผม
นี่เพราะว่ามีพรีไบโอติกด้วยดูแลระบบขับถ่ายดูแลร่างกายได้ดีมากๆเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะประมาณวันที่15 มกราคมเราจะขายแล้วนะฮะ
ครับ โอ๊ย จิบกาแฟใช่ครับพี่นัท
แล้วก็ จิบกาแฟ
ครับ
นะครับตอนแรกมีนู่นนี่นั่นมาเราทำราคาเรียบร้อยแล้วก็ไม่แพงฮะจับต้องได้เลยแล้วยังไงฝากไว้ด้วยกับกุนเชียงชิงระเบอแล้วก็กาแฟ
ครับ ครับ อุ๊ย ครับ
D24 นะฮะ
จิบกาแฟกินกุนเชียงโอ้โฮฟินมากพี่นัทโอ๊ย
โอ้โห จิบกาแฟกินกุนเชียง
หิวเลย เฮ้ยใช่ครับพี่นัท
สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะแล้วนี่เดี๋ยวกลับ
ครับ ครับพี่นัท
ที่ไหนนะ
กลับสกลนครครับพี่นัท
สกลนครเมื่อไหร่นะครับ
น่าจะกลับประมาณวันที่14-15ครับพี่นัท
14-15 เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณช่วงนู้นเนาะนะครับ
ครับ
เอายังไงก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพให้สนุกนะครับ
ครับพี่นัทครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฝากไว้อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมน่าจะประมาณวันที่15นะครับผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยทำเพลงกัน
ครับ เฮ้ย
เป็นเพลงของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็เพิ่งจะไปถ่าย
ครับ
MV มาเมื่อวานนี้เองแล้วก็วันที่15มกราคมน่าจะได้ชมกันแล้วยังไงฝากช่วยกันแชร์ด้วยพี่หญิงทิติการมาร้อง
อุ๊ย โอ้ครับพี่นัท
โคตรเพราะเลยครับเอาจริงๆ
กด เตรียมตัวกดไลก์กดแชร์พี่นัท
ขอบคุณมากวันนี้อยากจะเปิดให้ฟังจริงๆเลยแต่ว่าเพลงเสร็จแล้วแต่ว่ารอ MV ทีเดียวเลยแล้วกัน
ครับพี่นัท ครับ อ๋อโอเคครับพี่นัท รอติดตามครับพี่นัทครับ
ได้เลยครับขอบพระคุณมากๆนะ
ขอบคุณพี่นัทมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน